I don't have to believe what you believe in. You don't really have to waste precious time. I don't have to accept.
ห้องนี้เลยคุณแม่หนูเห็นแล้ว
อืม
เขามีให้ใส่ชุดสมัยร.5ถ่ายรูปกันกรุบกริบ
อืม
เป็นตัวอย่างที่เข้ามาชมเขาจะเขินเราไหม ผมก็ไม่เขินเรานะ
เขาไม่เขิน
ไหนๆน้องพัดเคยถ่ายคอสเพย์ใช่ไหมคุณแม่เคยแต่งแบบโดนจับแต่งเป็นเพื่อนไหม
ไม่เคย โห
วันนี้แหละ วันนี้แหละมา
แม่คงใส่เสื้อเขาไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาเข็มกัดเราเอาเข็มกัดหลอกๆได้
ปลิ
มาเลยมาเลยสีอะไรชอบสีอะไรบอกมา
ก็มีอยู่แค่นั้นน่ะ
เอาสีอะไรอ่ะ
เอาตัวใหญ่สุดดีกว่า สีไม่สำคัญ
ชมพูแล้วกันแม่ดูอ่อนหวานวิว
ต้องเป็นเพื่อนกันนะจีน
ได้ โถหนูไม่
อ๋อจีนก็ใส่ลาดปะแตน
ได้เลยนี่ มาเลย มาเลย
อ้าวถอดหนึ่ง
นี่โอ้
พร้อมร่วมมือ
ปกติคนก็ต้องลังเลนะเวลาที่เขามีอีปอดเนี่ยได้ไหมอุ้ยพอดีแม่น่ารักอ่ะ
ไม่ พอดีห้ามติดข้างหลังนะ อุ้ยตายน่าเกลียด
เออใช่ ไม่น่าเกลียดน่ารักหรอก
Da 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 da. Oh. Da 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 da. As around the sun, the earth knows she's revolving, and the rosebuds know to bloom in early May. Just as hate knows love's the cure, you can rest your mind assured that I'll be loving you always. As now can't reveal the mystery of
อุ้ยอากาศดีจัง เมื่อกี้เราก็เก็บบรรยากาศกันจนอิ่มแล้วนะคุณแม่แต่ตอนนี้ท้องหนูหิวมากหนูก็ไม่มีแรง ไปหาอะไรกินกันเถอะ
โอ้ยไม่ต้องหรอก
ฮะ
แม่มีของวิเศษพิเศษ
วิเศษเลยเหรอ
พิเศษที่ทำมาให้จีนโดยเฉพาะเลย ตั้งใจทำจริงๆแต่ว่าลูกสาวแม่ว่าอร่อยนะแต่คนอื่นไม่รู้นะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริงจริงจริง
ได้แสดงว่าเป็น กับข้าว ที่หนูใฝ่หาแล้วเราไปหาที่กินกันไหมแม่คาเฟ่
นี่แหละตรงนี้แหละ ง่ายๆเย็นดีแม่ชอบนั่งในย่าเนี่ย
ตรงนี้เหรอ แล้ว หนูว่าไม่เป็นไรแล้วคุณแม่ก้นคุณแม่จะมีอะไรหรือเปล่า
สบาย ไม่มี
อันนั้นนั่งเลยถ้างั้น ตัวจีนเนี่ยจะนึกถึงอยู่เสมอว่าแม่พัชชาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเนี้ยบมีกฎระเบียบของตัวเองอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาเรา จะหาที่นั่งคุยกันคุณแม่ก็ชวนนั่งสนามหญ้าง่ายๆซะอย่างนั้นรู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณแม่พัชชานี่เป็นคนสบายๆมากกว่าที่คิด
Bloom in early May.
โอ้ ข้าว
มีอาวุธด้วย
มี โอ้ แม่ไปใส่ตรงไหนเนี่ยกระเป๋ามันก็ไปกระปิ้ว
นี่แหละนี่แหละโดเรมอน
โดเรมอนใช่ใช่จริงๆด้วย อ๋อที่น้องพัดร้องในบ้านนี่คือเอามาจากคุณแม่ใช่ไหมทำไมถึงร้องเพลงโดเรมอนอะไรเงี้ย
ไม่รัก
อุ้ย ทุกคนอาจจะอิจฉานะคะว่านี่มันเป็นหมูอบชั้นดีมาจากกัวเตมาลาค่ะ
เวอร์เวอร์
เอาวะ
เวอร์เวอร์
พร้อมกับผักต้มเรา มีแต่คนบอกค่ะมีแต่คนพูดมาตลอดว่า พี่พัชชาทำไมมีหมูอบน่ากินขนาดนี้ไปซื้อที่ไหนมา บอกซื้อบ้านแกสิแม่จะทำให้อย่างนี้
โอ้โหเหรอ
ใช่น้องพิงค์บอกน้องพิงค์เจอหน้าแม่วันนั้นที่เราเจอกันอ่ะพิงค์บอกว่า แม่อย่าลืมหมูอบหนูนะ
ตามสบายตามสบาย
จังหวะที่เห็นแม่พัชชาหยิบข้าวกล่องมาจากกระเป๋าเนี่ยต้องยอมรับว่าตกใจมากจริงๆแล้วจีนอ่ะเคยพูดกับคุณแม่ไว้เหมือนกับทีเล่นทีจริงว่าคุณแม่เห็นมีคนพูดถึงข้าวกล่องคุณแม่มาตลอดเวลาก็ไม่คิดว่าโอ้คุณแม่เขาก็เป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็ทำมาให้ถึงที่ต้องบอกว่าขอบพระคุณมากจริงๆค่ะ คุณแม่นี่ชอบทำกับข้าวเหมือนกัน
ชอบค่ะ ชอบทำเมื่อก่อนทำเค้กด้วย ชอบทำเค้ก เปิดตำราทำทุกอันเลย ไม่ได้เรียน
หนูว่าแล้วว่าทำไมพวก login ของพัชชาต่างๆว่าตาม broadcast เฟซบุ๊กเนี่ย จะใช้คำว่าเค้กคุกกี้ คือแม่ทำให้เขากินใช่ไหม
ทำให้วันเกิดที่ต้องทำแบบว่าขยายให้มันใหญ่ขึ้นทุกปี
ตามขนาดตัว หรือขนาดตึ๊ด
ตามขนาดไม่ได้ไงแบบซ้ำอ่ะปีแรกก็เล็กหน่อยพอปีหลังๆก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามอายุ
ฮะ ก็ได้สอนแบบว่าการแม่กันเดือนไม่กี่เดือนนี้ไหม
ไม่เป็น
ไม่เอา
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาถึงอายุหนึ่งแล้วเขาจะมาเรียนกับแม่แต่ตอนนี้เขายัง ขอเวลาทำอย่างอื่นก่อน แต่เขาคิดว่าเขาจะเรียนนะ บอกถ่ายทอด แต่แม่ชอบทำไงแล้วแม่ก็ทำให้เขาทุกเช้าตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้ว
ไม่ จากที่ทำมาเนี่ยอะไรที่แบบแม่ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยแม่ recommend เลยว่าอันเนี้ยแม่ทำอร่อย
คือมันเป็นเหมือนทุกคนอะ ว่าแม่ทำอะไรก็อร่อยไง มันไม่ใช่ว่าแม่ทำอร่อยหรอกแต่ว่าถ้าแม่ทำแล้วก็ชินกับรส ที่แม่ทำไง
แม่ทำอะไรก็อร่อยจริงๆยังไม่หยุดเลย หนูควรจะคุยก่อนไหม ควรจะคุยก่อนนะ
สึกร้อยอย่างเดียวจริงๆ
Don't go changing to try and please me. You never let me down.
เรียกว่าสถานะตอนนี้คือแทบว่าเรียกเป็นคู่หูเพื่อนแม่ลูก
ใช่เป็นเพื่อน
แม่ลูกคู่หูแล้วเราเลี้ยงเขามายังไงคะแม่เห็นแบบ เห็นว่าคุณพ่อไม่ได้อยู่นานแล้วเนี่ยแม่เลี้ยงมาจนถึงทุกวันเนี้ย
ก็เลี้ยงแบบว่า ก็ คือก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็เป็นเพื่อนเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือการเป็นเพื่อนกับลูก
อืม
เขาทำอะไรเราก็สนใจในสิ่งที่เขาทำ
อืม
แล้วก็เขาเนี่ย เขาอยากไปเรียนอะไรเราก็ให้เขาเรียนเขาวาดรูปเก่งอีกต่างหาก
แล้วเราก็ไปเรียนกับเขาด้วย
<laughs> ไม่ไปนั่งคอยแล้วแม่ก็จะอ่านหนังสือไงก็เหมือนเป็นอาจารย์อ่ะพอไปไหนแม่จะติดแล้วใช่ไหม
เอาเหรอ <laughs> อ๋อ ก็ต้องไปด้วย
ก็จะเห็นว่าแม่ก็ต้องมีหนังสืออยู่ตลอดนั่นแหละคือแม่จะสอนไงแต่ว่าจะไม่ค่อยก็ต้องดูลูกว่าเขา อารมณ์ไหน
อืม
คือเราอย่าไปสอนเขาในช่วงที่เขาเอาอารมณ์ไม่ดีอย่าไปดุเขาแบบอย่างนี้คือต้องรอให้ผ่านไปแต่ต้องบอกว่าเนี่ยลูกทำไม่ถูกน้องพัดทำอย่างเงี้ยไม่ดีนะไม่ถูกนะ
อ่า แล้วเขาฟังไหม
ฟัง
ฟังใช่ไหม
มันจะฟังมากกว่าที่ว่าเราพอเขานั่นเราดุไง ดูว่าเอ้ยอย่างนี้พอเขาก็ไม่พอใจใช่ไหมมันก็จะต่อต้านแต่ถ้าผ่านมาแล้วแล้วเราก็เห็นแล้วบอกว่าเนี่ยน้องพัดทำอย่างเงี้ยไม่ดีนะพูดอย่างเงี้ยไม่ถูกนะ คือจะสอนลูกตลอดเวลาแบบสอน
คือไม่ปล่อยให้สักเรื่องผ่านไปเลย
ไม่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 จริงๆ
ต้องมา ติวต้องมาบอกกันหน่อย
ใช่ใช่ใช่ต้องบอก
แล้วมีครั้งไหนที่สอนแล้วแบบ เขาไม่ฟังเลยอ่ะแล้วเราแบบ จำเลยว่าโอ้โหเรื่องนี้ไม่ฟังเลยอย่างเงี้ยมีไหม
ก็ไม่ค่อยมีนะ
ไม่มีเลยเหรอ
ก็ ไม่ฟังเลย น่าจะ
ถึงขั้นแบบโอ้โหนี่แบบเป็นครั้งแรกที่แม่โกรธพัชชาอเนกแล้วนะ อย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อหนีไปเที่ยว
หนีไปเที่ยว
หนีไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนไปหัวหินตอนนั้นอยู่หอแล้วไง
อืม
อ่ะแล้วก็ไม่ยอมบอกแม่ว่าไป เออ
แต่ไปค้างคืนมา
ไปค้างไงกับเพื่อน
อ้าว
เยอะๆไงแล้วก็ไม่ยอมบอกคือรถไปรถอะไรก็ไม่รู้ไปอ่ะ
อ๋อ เอาแล้วมารู้อีกทีตอนไหนอะ
ค่ะก็ตอนกลับมาแล้ว ด้วยความเป็นนักสืบไงเอาวันเดียวคืนเดียว
แล้วหายไปกี่วัน อ๋อ
เพราะแม่ก็ช่างสังเกตอยู่แล้วล่ะแม่ก็ถาม
อืม
ก็อ่ะเขาก็บอกว่าไปเที่ยวมานั่นน่ะแบบว่าไม่ถูกนะไม่ใช่ว่าโกรธหรือไม่ให้ไปต้องบอกว่าไปไหนแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วแม่ไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนเนี่ยมัน
อืม
ตรงนี้ที่สำคัญไม่เกี่ยวว่าลูกอยากไปก็บอกแม่ไม่ว่าเราไปกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยมันโตแล้วไงมันก็อายุหนึ่งเพราะแม่ก็ชอบไปเที่ยวอยู่แล้วอะ
เออเข้าใจ
<laughs> ไม่ห้ามอยู่แล้วไง
คือต่อไปนี้พัชชาจะไปไหนเนี่ยบอกมาเถอะ ฉันปกติฉันก็เที่ยวฉันเข้าใจแต่ขออย่างเดียวให้ฉันรู้ว่าจะไปไหนอย่างนี้ใช่ไหม่
ปกติจะเที่ยว ใช ใช่ใช่จะได้รู้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นลูกหายไปแล้วจะไปตามที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยด้วยความเป็นห่วงเนี่ยนะก็บอกเขา
อืม อืมอืมมีคนเดียวด้วยนะที่ผมยาวๆตาโตๆกลมๆอย่างนี้ แม่เนี่ย ด้วยความที่แบบไปไหนมาไหนกันตลอดเนี่ยนะแม่ห่วงเขาไหม
มีลูกสาวน่ารักและเสียงดีอย่างน้องพัชชา ใครเป็นแม่ก็คงต้องห่วงลูกน่าดูแหละนะคะ แต่คุณแม่จิตราภรณ์จะมีวิธีดูแลน้องพัชชาแบบไหน ต้องกลับมาฟังคำตอบกันในช่วงหน้าค่ะ
And the rosebuds know to bloom in early May. Just as hate knows love's the cure.